แต่ว่า วันเนี้ยวันนี้ก็มีรายงานข่าวความคึกคักนะเขาก็เตรียมตัวนะว่าเป็นเรื่องธรรมดาไปนะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่าเรื่องห้องหับเรื่องมุมเรื่องฮวงจุ้ยอะไรต่างๆน้องพิมพ์
อ่าฮะอ่าฮะ
อืม
ก็ปรากฏว่าวันนี้ผู้สื่อข่าวรายงานมาคือก่อนหน้านี้เนี่ยมีข่าวว่าเขาย้ายโต๊ะต่างต่างๆเนี่ยจากเป็นของนายกในแต่ละยุคแต่ละสมัยรวมกับคุณทักษิณด้วยเนี่ยเอากลับมากะว่าจะให้คุณแพทองธารเนี่ยได้ใช้ในการจัดแต่งห้องทำงานแต่ปรากฏว่าเปลี่ยนค่ะนายกแพทองธารเนี่ยขอเปลี่ยน
อืม อืม
เปลี่ยนจากโต๊ะทำงานสมัยนายทักษิณเนี่ยไม่เอาแล้วเอากลับไปไว้ที่โกดังบ้านพิษณุโลกเหมือนเดิมเพราะว่านางสาวแพทองธารจะใช้โต๊ะทำงานที่ตัวเองเนี่ยเตรียมไว้แล้วก่อนหน้านี้ก็มีทีมงานเนี่ยเข้ามาดูความเรียบร้อยแล้วเธอจะเปลี่ยนมุมตั้งโต๊ะทำงานใหม่ด้วยนะคะโดยจะหันหน้าไปยังตึกบัญชาการหนึ่งเดิมสมัยคุณเศรษฐาเนี่ยหันไปที่ตึกสันติไมตรีนั่นเองค่ะส่วนห้องพลตำรวจเอกพัชรวาทนะคือไม่ได้อยู่ในครม.ชุดนี้แล้วค่ะ
อืม อืม ครับ
อยู่ชั้นล่างภายในตึกบัญชาการหนึ่งเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็ทยอยทยอยเก็บของแล้วก็รวบรวมเอกสารต่างๆไว้แล้วแต่ว่าตู้ปลามังกรค่ะไม่ใช่อันนี้อติฝักมังกร
อันนี้ปลามังกรอ่าปลามังกร
<laughs> อันนี้ปลามังกรของแท้ของบิ๊กป้อมตั้งแต่โน้นสมัยเป็นรองนายกเนี่ยมีการนำลงมาไว้ที่ห้องพลตำรวจเอกพัชรวาทแต่ว่าก็ยังไม่ได้นำออกไปนะคะทีนี้เดี๋ยววันนี้จะมีการให้รัฐมนตรีเนี่ยเข้าเฝ้าเพื่อถวายสัตย์ปฏิญาณแต่ว่าจะต้องมีการตรวจ โควิด สิบเก้า ก่อนอาร์
ครับ
ที พี ซี อาร์ ก่อนนะคะก็มีคุณประเสริฐจันทรรวงทองก็เดินทางไปดู ห้องทำงานตำแหน่งรองนายกเป็นห้องเดิมของพลตำรวจเอกพัชรวาทเขาแบ่งหน้าที่รองนายกกันเรียบร้อยแล้วนะพี่อ่าส่วนครม.คนอื่นๆก็เข้าไปดูจะไปปรับปรุงพื้นที่รอบศาลพระภูมิแล้วก็ศาลตายายรวมทั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำทำเนียบรัฐบาลเปลี่ยนป้ายที่จอดรถนายกครม.คณะทำงานต่างๆเดิมเนี่ย
อืม
ป้ายจากสีขาวจะเปลี่ยนเป็นสีเขียวแล้วตัวอักษรเดิมจากสีน้ำเงินจะเปลี่ยนเป็นสีขาวด้วยค่ะพี่คิดว่าเพราะอะไรคะ
ก็แต่ละ
ฮวงจุ้ยเหรอ
รัฐบาลแต่ละคณะเขาก็อาจจะมีสินแสมีอะไร
อ๋อโอเค
อันนี้เราก็ไม่รู้นะคือเท่าที่เคยได้ยินมาเนี่ยเขาก็อย่างเรื่องเปลี่ยนเก้าอี้เปลี่ยนอะไรเนี่ยเดิมเนี่ยเขาจะเอาเก้าอี้
โอเค โอเค อ๋อ
เอาเอาเปลี่ยนจากของคุณเศรษฐานั่งเอาของของเดิมที่คุณทักษิณเคยนั่งใช่ไหม
ค่ะ
อาจจะมีสินแสบอกเออ
อืม
อ่ะหรือนายกหรืออย่าไปนั่งอันเก่าเลยนะ
สีนี้มันไม่เป็นมงคล
เออมันไม่เป็นมงคลเพราะว่าไอ้คนที่นั่งเนี่ยนะเคยละเหตุเลเหเล่ร่อนนะ
เออ เออค่ะ
เออโดนเอ่อปฏิวัติยึดอำนาจไปเนี่ยนะอย่าไปซ้ำรอยอย่าไปซ้ำรอยนะ
อย่าไปทับที่เขาพ่อเธอก็โดนอย่างนี้วะคะเออ
อย่าไปทับเลยนะ เออนะไม่ต้องเอา ก็เลยต้องเปลี่ยนอันนี้อันนี้เราคาดเดาเอาเอง
เราคิดเราคิดว่าน่าจะเป็นแบบนั้นหรืออาจจะเป็นแบบโต๊ะมันเก่าแล้วมันอาจจะไม่ทันสมัยอ่ะ
อืมเออ คือคุณ คุณพิมพ์
ค่ะ
คุณอย่าลืมว่าเนี่ยลูกสาวสุดที่รัก
เออ
ของพ่อแม่เนี่ยนะของคุณหญิงพจมานเนี่ยนะของทักษิณเนี่ยนะคุณหญิงพจมานเนี่ยนะ
ค่ะ ค่ะ
ดูแลทุกมิติอ่ะ
อ่า
อ่านะก็ต้องมีโอ้โหคนรวยระดับแสนล้านเนี่ยก็ต้องมีสินแสประจำตัวแหละว่าเออคุณหมอเออให้ดูหน่อยนะทิศทางยังไงนั่งหันหน้าไปตรงไหนอะไรยังไงเนี่ยแม่เขาคงจัดการให้เสร็จนั่นแหละ
ค่ะ อะไรดีอะไรไม่ดี อ่าฮะ
นะ
แล้วก็จะเป็นโต๊ะใหม่ทันสมัยด้วยมั้งพี่
เออ อืม